สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภหรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน เกณฑ์ชะตาเกี่ยวกับเรื่องการงาน การเงิน ความรัก วาสนา โชคลาภ และเรื่องต่างๆ ในเดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ จะเป็นอย่างไรมารับชมคลิปนี้กันนะครับ ก่อนมารับชมฝากกดติดตามช่องอาจารย์ณกรไว้ด้วยนะครับ แล้วจะไม่พลาดสาระความรู้ดีๆ คำพยากรณ์ในทางโหราศาสตร์ไทย สำหรับคนทั้ง สิบสอง ราศีแบบนี้อย่างแน่นอนครับ ราศีพฤษภจัดอยู่ในราศีธาตุดิน มีสัญลักษณ์ประจำราศีเป็นรูปวัว และมีดาวศุกร์เป็นดาวประจำลัคนาราศีเกิด ชาวราศีพฤษภเป็นคนที่มีความหนักแน่น มีอุดมการณ์ มีความตั้งใจในการกระทำสิ่งต่างๆ มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ รักธรรมชาติ และชอบความสงบ มีอารมณ์ศิลปิน มีจินตนาการสูง มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่ดี ชาวราศีพฤษภส่วนใหญ่จะมีพรสวรรค์เกี่ยวกับเรื่องของศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นผู้เสพหรือเป็นผู้สร้างสรรค์ก็ตาม ทั้งนี้เป็นเพราะอิทธิพลของดาวศุกร์ที่เป็นดาวประจำลัคนาราศีเกิด ซึ่งเป็นตัวแทนของงานศิลปะของสวยของงาม ฉะนั้นส่วนใหญ่ชาวราศีพฤษภจึงเหมาะกับอาชีพหรืออยู่ในสายงานที่เกี่ยวกับเรื่องของดาวศุกร์ได้แก่งานที่เกี่ยวกับกิเลสของคน เช่นการเงินของหอมเครื่องประดับดนตรี การแสดงงานบันเทิงทุกรูปแบบ รวมกระทั่งถึงงานบริการและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ด้วยความที่ชาวราศีพฤษภมีความมั่นคงในจิตใจสูงมาก จึงไม่สามารถจะมีอะไรมาเปลี่ยนแปลงในการตัดสินใจสำหรับสิ่งที่ชาวราศีพฤษภได้ตัดสินใจไปแล้ว หากจะมีผลดีหรือผลเสียตามมา ในมุมมองของชาวราศีพฤษภนั่นคือชะตากรรมของตัวเอง เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภจึงถือว่าเป็นราศีที่มีลักษณะนิสัยให้เกียรติและยอมรับกับการตัดสินใจของทั้งตัวเองและของผู้อื่น ราศีพฤษภนี้จัดอยู่ได้ว่าเป็นราศีที่มีความอดทนสูงอันดับต้นๆจากทั้งหมด สิบสอง ราศี เพราะชาวราศีพฤษภจะมีจินตนาการและมีพรสวรรค์เกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาและอุปสรรคต่างๆ อีกทั้งยังมีความสามารถในการระบายอารมณ์ต่างๆที่ขุ่นมัวออกไปจากจิตใจได้อย่างง่ายดาย แต่ถึงกระนั้นครับ หากชาวราศีพฤษภท่านใดที่เก็บงำปัญหาสั่งสมเป็นระยะเวลาอันยาวนานและมีความกดดันสูง ชาวราศีพฤษภท่านนั้นอาจจะระเบิดอารมณ์ออกมาได้อย่างรุนแรงเช่นกัน มาดูเกณฑ์ชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ ชาวราศีพฤษภอย่างที่อาจารย์ได้บอกไว้แล้วตอนต้นคลิปว่ามีดาวศุกร์เป็นดาวประจำลัคนาราศีเกิด ในเดือนพฤศจิกายนนี้ ตลอดทั้งเดือนดาวศุกร์ได้โคจรอยู่ในภพมรณะ และดาวเจ้าเรือนมรณะคือดาวพฤหัสบดีได้โคจรอยู่ในเรือนกัมมะ และดาวเจ้าเรือนกัมมะคือพระราหูก็โคจรไปทับลัคนาราศีเกิด การโคจรไปเข้าอยู่ในเรือนของกันและกัน ในลักษณะของดาวทั้งสามดวงแบบนี้ ถือว่าชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์ที่จะต้องประสบพบเจอกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลง อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับวิถีชีวิตโดยรวม หรือเป็นการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับหน้าที่การงาน เนื่องจากความหมายของเรือนมรณะหมายถึงการเปลี่ยนแปลง และดาวมีความสัมพันธ์กับเรือนกัมมะ ซึ่งหมายถึงเกี่ยวกับเรื่องอาชีพหน้าที่การงาน หรือกัมมะในอีกทางหนึ่งอาจจะหมายถึงบุญกุศลอันเก่าที่เราได้เคยสร้างสั่งสมไว้ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี เพราะในทางโหราศาสตร์ถือว่าหากมีดาวสุภเคราะห์ใหญ่อันดับหนึ่งคือดาวพฤหัสบดี โคจรอยู่ในเรือนใดของลัคนาราศีใดก็ตาม ตรงนั้นจะเป็นจุดที่ให้คุณหรือส่งผลดีกับดวงชะตา ในลักษณะนี้ชาวราศีพฤษภได้รับอิทธิพลจากดาวพฤหัสบดีอย่างที่อาจารย์ได้กล่าวไว้แล้วนี้ โคจรอยู่ในเรือนกัมมะตั้งแต่วันที่ แปด พฤศจิกายนเป็นต้นไป ด้วยความที่ดาวพฤหัสบดีมีเชื้อของดาวเจ้าเรือนมรณะ โคจรมาอยู่ในเรือนกัมมะแบบนี้ และตัวของดาวพฤหัสบดีเองเป็นสัญลักษณ์ของความสุขความเจริญความก้าวหน้า เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจึงเป็นไปเพื่อความสำเร็จที่จะมาถึงในอนาคต ดาวพฤหัสบดีในที่นี้ยังหมายถึงเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา เพราะฉะนั้นเมื่อโคจรอยู่ในภพกัมมะ จึงหมายถึงเรื่องของการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม สำหรับบางคนอาจจะได้เข้าคอร์สฝึกอบรม หรือเข้าไปศึกษาหาความรู้แปลกๆใหม่ๆ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ในเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงาน หรือเราอาจจะได้ความรู้ภูมิปัญญาแปลกใหม่ที่จะนำมาใช้เป็นประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องอาชีพหน้าที่การงาน สำหรับคนที่กำลังเรียนกำลังศึกษาอยู่ การที่ดาวพฤหัสบดีโคจรมาให้คุณกับดวงชะตาในลักษณะนี้ เกี่ยวกับเรื่องการเรียนก็จะมีความก้าวหน้า และมีเกณฑ์จะประสบผลสำเร็จตามที่ตนเองได้ตั้งเป้าไว้ นอกจากนี้อิทธิพลที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งของดาวพฤหัสบดี ก็คือการที่ดาวพฤหัสบดีทำหน้าที่เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ หมายถึงโชคลาภสิ่งที่ได้มาแบบฟลุกๆ สิ่งที่ได้มาแบบง่ายๆ หรือเป็นเรื่องของรายได้พิเศษ ก็จะมีเกณฑ์ที่จะบังเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภไปตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายน ทั้งนี้นะครับ ให้พยายามโฟกัสอยู่กับเรื่องของโชคลาภที่จะมาจากหน้าที่การงานเป็นหลัก ดาวพฤหัสบดีนี้ยังเป็นสัญลักษณ์ของ อานิสงส์บุญกุศลต่างๆที่เราเคยได้ทำไว้ในอดีตเมื่อโคจรมาอยู่กลางศีรษะของชาวราศีพฤษภหรือในทางโหราศาสตร์ไทยเรียกว่าโคจรเข้ามาสู่เรือนกรรมะตรงนี้จึงหมายถึงเรื่องกรรมดีที่เราเคยสร้างไว้ในอดีตจะมาส่งผลในระยะของช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ จึงเป็นช่วงจังหวะที่ชาวราศีพฤษภควรจะเติมบุญใหม่เข้าไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำทานการรักษาศีลการเจริญภาวนาหรือด้วยบุญกุศลวิธีการใดๆก็ตาม แล้วตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานเชื่อมเอาบุญกุศลอันเก่าที่เราเคยได้สร้างสั่งสมไว้ในอดีตมาส่งผลในปัจจุบันให้ปัญหาอุปสรรคโรคภัยไข้เจ็บอะไรไม่ดีไม่ดีทั้งหลายจงหมดสิ้นไป แล้วก็ขอให้ได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆสิ่งที่ปรารถนาก็ขอให้สำเร็จทุกประการ อีกส่วนหนึ่งจะลืมไปไม่ได้เลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการพิจารณาสำหรับชาวราศีพฤษภในหลักการทางโหราศาสตร์คือเรื่องขององค์เกณฑ์นั่นเองการที่ดาวพฤหัสบดีโคจรยกย้ายราศีเข้าสู่เรือนกัมมะเป็นเรือนที่สิบของชาวราศีพฤษภนี้ในทางโหราศาสตร์ถือว่าได้ปัสสาวะทศเกณฑ์กล่าวคือการที่มีดาวดวงใดก็ตามโคจรเข้าสู่เรือนที่สิบหรือภพกัมมะของราศีซึ่งมีสัญลักษณ์เป็นสัตว์สี่เท้าในที่นี้ราศีพฤษภมีสัญลักษณ์เป็นรูปวัวครับก็คือสัตว์สี่เท้านั่นเองดาวดวงนั้นก็จะให้คุณเป็นอย่างมากในที่นี้หมายถึงดาวพฤหัสบดีที่ถือว่าเป็นสุภเคราะห์ใหญ่อันดับหนึ่งในทางโหราศาสตร์เดิมอยู่แล้วและยังเข้าสู่ตำแหน่งปัสสาวะทศเกณฑ์ตั้งแต่วันที่แปดพฤศจิกายนเป็นต้นไปอีกด้วย ทั้งหมดทั้งมวลนี้จึงถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆสำหรับชาวราศีพฤษภถือว่าเป็นเกณฑ์ชะตาที่ดีสำหรับเดือนพฤศจิกายนแต่อย่าลืมนะครับตามที่อาจารย์ได้บอกพยายามสร้างบุญสร้างกุศลใหม่ให้เกิดขึ้นแล้วอาราธนาอธิษฐานจิตเอาบุญกุศลเก่ามาส่งผลในปัจจุบัน มาดูเรื่องการเงินของชาวราศีพฤษภบ้างครับชาวราศีพฤษภมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะที่ควบคุมดูแลเกี่ยวกับเรื่องการเงินหรือรายได้ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ดาวพุธได้โคจรอยู่ในภพอริ กุมอยู่กับดาวทั้งสองดวงได้แก่ดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุและดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิและดาวเจ้าเรือนวินาศสามารถตีความหมายตามหลักวิชาของโหราศาสตร์ได้ดังนี้ครับดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุซึ่งหมายถึงเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เช่นบ้านที่ดินที่อยู่อาศัยยวดยานพาหนะเมื่อโคจรมากุมกับดาวพุธที่เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะซึ่งหมายถึงเรื่องการเงินหรือรายได้ ก็จะส่งผลให้ชาวราศีพฤษภมีโครงการที่จะซื้อหรือว่าจะขายหรือทำผลประโยชน์ใดๆที่เกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เป็นหลักในเดือนพฤศจิกายนนี้ และกลุ่มกับดาวอังคารที่เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิหมายถึงเกี่ยวกับเรื่องของหุ้นส่วนเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครอง เพราะฉะนั้นเมื่อดาวโคจรมากลุ่มกันในลักษณะนี้ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในภพอริก็ตามครับ อาจจะมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นบ้าง แต่เป็นอะไรที่เล็กน้อย ส่วนใหญ่จะเป็นไปในทางที่ดี และหากมีปัญหาเรื่องการเงิน คนที่จะเข้ามาสนับสนุนหรือช่วยเหลือเราก็จะเป็นเพศตรงข้าม หรือเป็นแฟน เป็นคนรัก เป็นคู่ครองของเรานั่นเอง เป็นไปตามความหมายของเรือนปัตตนิที่หมายถึงเพศตรงข้ามหรือคู่ครอง และเป็นไปตามความหมายของเรือนวินาศ ซึ่งหมายถึงเรื่องของการสนับสนุนช่วยเหลืออยู่ข้างหลัง สิ่งที่ต้องระมัดระวังไว้เกี่ยวกับเรื่องการเงินครับ จะเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนไปจนกระทั่งถึงปลายเดือน เนื่องจากดาวพุธที่โคจรอยู่ในภพอริ จะโคจรออกจากภพอริเข้าสู่ภพปัตตนิ และไปทำมุมเล็งกับพระราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะที่เกี่ยวกับเรื่องการงาน ดาวคู่นี้ในทางโหราศาสตร์ ถือว่าเป็นดาวคู่ศัตรู เพราะฉะนั้นอาจจะต้องระมัดระวังการเงินการลงทุนต่างๆ ในเรื่องอาชีพหน้าที่การงาน โดยเฉพาะคนที่เป็นนักลงทุน หรือคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายอาจจะชะลอการลงทุน หรือระมัดระวังเกี่ยวกับการสต็อกสินค้าไว้บ้าง และสำหรับคนที่มีธุรกิจซึ่งเข้าหุ้นร่วมทุนหรือมีหุ้นส่วน ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังจะเกิดความขัดแย้งกับหุ้นส่วนได้ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็ไม่ใช่เรื่องอะไรหรอกครับ เนื่องจากดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะ ก็เกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์หรือเรื่องเงินเงินทองทองนั่นเอง อีกทั้งดาวเกตที่แทนสัญลักษณ์ด้วยเลขเก้าไทยที่เห็นอยู่ในขณะนี้ครับ ก็ยังโคจรอยู่ในภพกดุมภะที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินหรือรายได้อีกด้วย ดาวเกตเป็นสัญลักษณ์ของความผันผวนอยู่พอสมควร เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนไปจนกระทั่งถึงปลายเดือนพฤศจิกายนครับ จึงเป็นช่วงที่จะต้องระมัดระวังและดูแลค่าใช้จ่ายต่างๆให้เป็นอย่างดี มาถึงเรื่องความรักของชาวราศีพฤษภในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ ชาวราศีพฤษภมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิที่หมายถึงเรื่องของความรักชีวิตคู่ชีวิตครอบครัว ในเดือนพฤศจิกายนนี้ดาวอังคารได้โคจรอยู่ในราศีตุลได้ตำแหน่งปรเกษตร แปลว่ามีความไม่มั่นคงเท่าที่ควร อ่อนแรงอ่อนกำลังทำให้ดาวอังคารนี้ด้อยสภาพลงไป เกี่ยวกับเรื่องของความรักสำหรับชาวราศีพฤษภในเดือนพฤศจิกายนอาจจะต้องประคับประคองจิตใจกันครับ เกิดปัญหาใดๆก็จำเป็นจะต้องใช้เหตุและผลเป็นตัวแก้ไขปัญหา อีกจุดหนึ่งการที่ดาวอาทิตย์ไปกุมอยู่กับดาวอังคาร ได้ตำแหน่งนิจในราศีตุล ลักษณะนี้ในทางโหราศาสตร์เรียกดาวอาทิตย์และดาวอังคารที่กุมกันอยู่นี้ว่าเป็นดาวคู่ศัตรู ดาวอาทิตย์นี้ทำหน้าที่เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุที่เกี่ยวกับเรื่องของญาติพี่น้อง หรือเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ เพราะฉะนั้นปัญหาหรือสาเหตุต่างๆที่จะทำให้เกิดความขัดแย้งกันเกิดขึ้น อาจจะมาจากหนึ่งเรื่องของญาติพี่น้องไม่ว่าจะฝั่งใดฝั่งหนึ่ง หรือสองเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ สาม อาจจะเป็นเรื่องของเงินเงินทองทอง สี่ เป็นเรื่องของบุตรบริวารหรือลูกหลานครับ ทั้งนี้เป็นอิทธิพลของดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง และเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของบุตรบริวาร ซึ่งดาวพุธนี้ก็ได้โคจรมาร่วมกลุ่มอยู่กับดาวอาทิตย์และดาวอังคารในเรือนอริเช่นกัน แต่จงอย่าได้กังวลมากไปครับ เนื่องจากดาวที่โคจรมาให้ผลเสียนี้จะส่งอิทธิพลตั้งแต่ช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเจ็ด คือประมาณครึ่งเดือนเท่านั้น หลังจากวันที่สิบเจ็ด พฤศจิกายนเป็นต้นไปแล้ว ดาวอาทิตย์และดาวพุธจะได้โคจรยกย้ายออกจากราศีตุลเข้าสู่ราศีพิจิก ถือว่าฉีกตัวห่างออกไปจากดาวอังคารที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของความรัก อิทธิพลร้ายและผลเสียต่างๆก็จะทุเลาเบาบางลงไปมาก สำหรับชาวราศีพฤษภที่ยังโสดไร้คู่ครับ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่มีเกณฑ์จะได้พบคนที่ถูกใจ ทั้งนี้เนื่องจากดาวอังคารที่เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของความรัก โคจรอยู่ในภพอริ และไปกุมอยู่กับดาวอาทิตย์ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ การที่ดาวอังคารโคจรอยู่ในภพอริแบบนี้ครับ อาจจะหมายถึงเรื่องของอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้น และเป็นเหตุหรือเป็นชนวนที่จะได้พบกับคนรัก พูดง่ายๆเลยครับ ก็คือว่าการที่อิทธิพลของเรือนอรินี้จะทำให้เกิดปัญหาบางอย่างเกิดขึ้น และมีคนยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือ และคนที่เข้ามาให้ความช่วยเหลือนั้น อาจจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่คนรักได้ มาถึงสิ่งที่ต้องเตือนหรือสิ่งที่ชาวราศีพฤษภจะต้องระมัดระวังไว้ในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ การที่ดาวอาทิตย์และดาวอังคารซึ่งถือว่าเป็นดาวคู่ศัตรู มีช่วงจังหวะหนึ่งที่โคจรไปกุมกันอยู่ในราศีตุลในภพอริ ลักษณะนี้ดาวอาทิตย์และดาวอังคารเป็นดาวคู่ศัตรูและมีความหมายถึงเรื่องของอุบัติเหตุ อิทธิพลของดาวอาทิตย์นี้เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุที่เกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ ตรงนี้โฟกัสไปเกี่ยวกับเรื่องของยวดยานพาหนะนะครับ และดาวอังคารส่วนหนึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศซึ่งหมายถึงสิ่งที่ไม่คาดฝัน เมื่อโคจรเป็นคู่ศัตรูและมีความหมายในเชิงของอุบัติเหตุแบบนี้ ให้ชาวราศีพฤษภระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องการขับขี่ยวดยานพาหนะครับ หรือชาวราศีพฤษภบางคนอาจจะมีเรื่องที่จะต้องซ่อมแซมต่อเติมบำรุงรักษาอาคารบ้านเรือนสถานที่หรือยวดยานพาหนะของตัวเอง ก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดไปในตัว หรือชาวราศีพฤษภบางท่านอาจจะมีเพียงเหตุการณ์เบาๆเกิดขึ้น ยกตัวอย่างเช่นข้าวของเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆภายในบ้านเกิดการชำรุดเสียหาย หรือแม้กระทั่งยวดยานพาหนะที่ขับขี่อยู่ เกิดการชำรุดเสียหายครับ จำเป็นจะต้องนำเข้าอู่ไปซ่อมบำรุงรักษา ทั้งนี้เหตุการณ์ที่ไม่ดีที่ว่านี้ครับจะเกิดขึ้นแรงหรือเกิดขึ้นเบานั้นก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตากำเนิดส่วนบุคคลของแต่ละคนด้วยนะครับ ดวงชะตากำเนิดก็เกิดจากการผูกดวงณเวลาที่เราเกิดนั่นเอง วันเดือนปีและเวลาที่เราเกิด ดวงดาวมีลักษณะการโคจรให้คุณให้โทษ ตั้งรับกับดวงชะตาจรที่โคจรอยู่บนท้องฟ้าจริงณขณะนี้อย่างไร ก็สามารถนำมาประมวลผลในการพยากรณ์ได้ มาถึงเรื่องการเสริมลัคนาราศีเกิดสำหรับชาวราศีพฤษภในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ ดวงดาวที่มีส่วนสัมพันธ์กับเรื่องของการทำบุญสร้างกุศลในเดือนนี้ก็จะหนีไปไม่พ้นจากดาวพฤหัสบดีที่อาจารย์บอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นคลิปครับ ว่าโคจรเข้าสู่เรือนที่สิบสำหรับชาวราศีพฤษภนี้ในทางโหราศาสตร์ เรียกว่าตำแหน่งปัสสาวะทศเกณฑ์ ถือว่าเข้าองค์เกณฑ์ที่ให้คุณกับดวงชะตาเป็นอย่างมาก วัตถุทานหรือเรื่องกุศลต่างๆที่เกี่ยวกับดาวพฤหัสบดีก็จะได้แก่ วัตถุทานที่เกี่ยวกับเรื่องของสติปัญญา หรือการร่วมบริจาคหรือทำบุญสร้างถาวรวัตถุศาสนสถานต่างๆ การทำบุญที่เกี่ยวกับเรื่องของการรักษาโรค เช่นการบริจาคเงินเพื่อซื้อยารักษาโรคช่วยเหลือคนที่ยากไร้ การทำบุญเกี่ยวกับสงฆ์อาพาธ หรือการซื้อยารักษาโรคไปถวายให้กับพระภิกษุสงฆ์ หรือการให้สติปัญญาให้ความรู้ หรือให้ธรรมะเป็นทานกับผู้อื่น ตรงนี้ก็ถือว่าเข้าหลักเกณฑ์หลักการของดาวพฤหัสบดีเช่นกัน รวมกระทั่งถึงชาวราศีพฤษภท่านใดที่มีโอกาสและมีกำลังพร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพในการบวชพระ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์อย่างแรงเช่นกัน เอาละครับ ก็ขอให้ชาวราศีพฤษภและคนลัคนาทั้ง สิบสอง ราศีที่ได้รับชมคลิปนี้อยู่ จงประสบความสุขความเจริญ และกระทั่งประสบพบเจอกับความสำเร็จตามที่ตนเองปรารถนาทุกประการครับ อย่าลืมนะครับ หากชอบคลิปคำพยากรณ์ในทางโหราศาสตร์ไทยแบบนี้ กดติดตามช่องอาจารย์ณกรณ์ไว้ แล้วจะไม่พลาดสาระเคล็ดลับความรู้คำพยากรณ์ในทางโหราศาสตร์ไทยสำหรับคนทั้ง สิบสอง ราศีดีๆแบบนี้อย่างแน่นอนครับ ในช่องของอาจารย์ก็ยังมีคำพยากรณ์สำหรับคนทั้ง สิบสอง ราศีให้เลือกรับชมอีกมากมายหลายคลิปนะครับ สามารถกดเข้าเลือกรับชมจากรูปภาพที่เห็นตอนนี้ได้เลยครับ